ฟิตหน่อยฟิตหน่อย
อุ้ยรถไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เอาอีกแล้วรถไฟฟ้าใหม่แล้ว
อืม
ได้ตังค์ดีรอบนี้
ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ 6,700
คันนี้น้ำมัน
ทำไมรถมันเก่าจัง
R380 เปิดไฟครับเปิดไฟ เออขับสแกนเนีย
เออเสี ยงดีจัง
สแกนเนีย หัวเตี้ยสุดเลย
<laughs>
เออรุ่นนี้หัวเตี้ยเว้ย
เด็กน้อย
<laughs> หัวโล้น
พร้อมไหมจ๊ะ
ๆพร้อมกราบ
ไปเลยไป
ไปเลยครับ
ออกให้
ออกข้างใน
ออกขวาเลยครับ
ขวาเลยครับผม
ปึ๊บ ก็ตรงไปเลย
ถ้าใครมีตังค์นะมาซื้อบริษัทนี้มาติดบ้านนะ
โอ้
สบายเลย
ไฟแรงนะไฟแรง วัดไหม แต่รอดแดงนี้แดงหน้าก็ต้องติดอีก
ได้
เดี๋ยวเขียวนี้ปุ๊บนี่รีบไปเลยนะผมว่าแม่งแดงเอ้ยมาพร้อมกันเลยพร้อมเลยไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โหโคตรช้าเลยรถออกตัว
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ทันไหม
ทันมันพร้อมกัน
น่าจะทัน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 
ทัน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 
ที่นี่ไม่ทัน
โอ้ยเมืองนี้ผมยอมอ่ะของผมจะระเบิดคุณวิทย์
อ้าวไม่ทัน โอ้
<laughs> มันกระตุกแบบ <laughs> กระตุกโหดมาก
เออ เดี๋ยวไปรอนอกเมืองนอกเมือง
เออนั้นไม่รอก็ได้ไม่รอก็ได้ ซิ่งตาม
โอ้สิ่งตาม
นอกเมืองไม่มีตำรวจ
อ๋อ มันโอกาส
มันไม่ค่อยมีตำรวจเท่าไหร่
น้อยกว่าใช่ไหม
ครับ
ซิ่งได้
ตำรวจน้อยกว่า
แรงนะไฟแรง
โอ้ย เบรกดีเกินเบรกจึ๊กเลยอะ
โอ้โห
โอ้ผมเบรกโอ้ผมเบรกกลางถนนเลยอะ
อืม
โดนนะเนี่ยถ้าว่าตำรวจมาเห็นโดนนะเบรกกลางถนนเลย
กลางถนนกีดขวางการจราจร
ใช่ โดนยึดใบขับขี่แน่นอน
ไฟแรง ไฟแรงอยู่แล้ว
เออเก๊กฮวยสักขวดดีกว่า
เอ้ยเข้าเกมรอเลย
เออ
ไม่ต้องรีรออยู่
นี่นอนดูคุณหนูวิ่งอยู่นี่
คุณหนู
<laughs>
เอาแล้ว
อืม
คุณวิทย์เปิดแชร์จอ
เปล่า ไม่ได้แชร์
อ่ะแล้วไปดูของใคร
คุณอนุทินก็เปิดอยู่ไง
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายผม
ไอ้หนูอ่ะสิ
ขอแบบออกจากเมืองนี้เร็วๆ คอมจะระเบิด
เออ
เฮ้ยเสาไฟ
กระตุกปะวะ
เฮ้ยกระตุกกระตุก
มันกระตุกกระตุกปะ
เอ้ยทำไมว่าเมืองนี้ชอบกระตุก
เมืองนี้เมืองนี้ เมืองนี้เป็นอะไร
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ไฟแรงนะไฟแรง
ไหนถึงแสนยัง
96แล้ว
เออ
โอ้ยกระตุกกระตุก
ตุ้ม
โอ้ย ตาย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 
<laughs> ตายตาย
ไม่ใช่พอมีถึงแสนแล้วราคารถเพิ่มอ่ะ
ไอ้นี่
โอ้โห
เออ
ไม่ตายสิ
ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเรานี่แหละ
รถมือสองแน่นอนอะ
เออ
ขึ้นแบบรัวๆโอ้ไม่ทันคุณวิทย์
ไม่ทันเรียบร้อยครับ
แดง
เจอกันนอกเมืองครับ
โอเคครับ
<laughs>
แยกหน้าชิดขวาขึ้นสะพาน
อืมเกินละ
เมืองแม่งไอ้นี่ไฟแดงโคตรเยอะเลย เบอร์ลินเปล่าวะ ใช่ไหมอ๋อเจนีวาเออเจนีวานี่ก็เยอะ
ไม่มาแล้วเจนีวาไม่ไหวคอมจะระเบิด
<chuckles>
กระตุกโอ้ย
อ๋อ
โอ้ไฟแดงครับไม่รอดครับ เอาไฟเขียวแล้วครับ
อืม
มัน
เอ้ยไฟแดง
เป็นไฟแดงไฟเขียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่มี
เขียวเขียวหรือแดง
อ๋อ
อะ
ไฟหมดแล้ว
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟเขียวไฟแดงอะ
มัน
เออ
มันกระพริบอ่ะ
เอ้ยมันเพิ่ง5 ทุ่มเอง ทำไมไฟเขียวไฟแดงหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขับชะลอชะลอให้
ไฟแดงกระพริบ
โอ้พอออกนอกเมืองแบบชิวๆเลยแบบ
อืม
ปลื้ดปลื้ดปลื้ด
อืม แต่มืดนะนอกเมือง มันไม่มีไฟเลยนะสองข้างอ่ะ
มืดมาก
อืม
ทำไมเมืองนี้ก็ปิดไฟแดงเร็วจังเพิ่ง3 5 ทุ่ม
ไปพวกเราเหยียบ
เหยียบครับเหยียบเหยียบ
ก็มันขึ้นเนินเหรอวะ ขึ้นเนินขึ้นเนิน
ขึ้นเนิน ยาวๆเลย โอ้ติดรถน้ำมัน
มีแรงแซงได้เลยนะครับ
โอ้แซงไม่ไหวอะติด ซ้ายขวาเลย
แซงไม่ได้หรอก มีรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง
เออ
ใช่ ซ้ายก็มีรถน้ำมันช้าขวาก็มีรถบรรทุกช้าโอ้
<chuckles>
ร้อยตบสักคันหนึ่งเลย
แซงได้แล้ว เสียงโคตรดังเลย
อืม มืดครับข้างหน้า เปิดไฟเต็มที่ครับมืด
มืดจริง
มืดจริงไม่มีไฟอะไรเลย
เออ โอ้ถ้าปิดไฟ
ช้าเกินลูกพี่
ลองกด
ซิ่งอยู่ครับ
ปิดไฟอะมืดตึ๊บเลย
รถบรรทุกอยู่ข้างหน้า คันหนึ่ง เราไม่อยู่
ท้องมันดีไว้เด็ดดำ
รอบนี้รู้สึกได้นี่ว่ะสแกนเนีย2009แน่เลยคันนี้
Streamline นี่รุ่นเก่าสุด
ไม่ไอ้2009เก่าสุด
ของ2009สุดเก่าสุด
ใช่ของ Streamline ยังเป็นยูโร6นะ2009นี่ยูโร5แล้ว
อ๋อ
Streamline มันก็ไม่ได้เก่าซะทีเดียวนะมันเป็นยูโร6เลยนะ Streamline เครื่องยนต์ใหม่นะ
เก่าแต่หัว
เออ
ซื้อรถใหม่กันยังเนี่ย
อย่างเลย
ตังค์ไม่พอ
หนังไม่พอ
ตังค์ไม่พอตังค์พอตังค์ไม่เหลือ
เออ แต่มันต้องเหลือๆหน่อยนะไม่ใช่ซื้อหมดพอดีอย่างเงี้ยเจ๊งแน่
มันต้องเหลือสักหมื่นสองหมื่นนะ
เออเผื่อจ่ายค่าปรับค่าน้ำมันหน่อย
หรือ ค่าน้ำมันค่าปรับหรือค่าหลักค่าด่าน
เออพอดีวิ่งวิ่งผิดวิ่งถูกอะโดนปรับ
อืม
เออใช่พวกรถสิบล้อมันจะมีเป็นเวลา
ผมซื้อแล้วแต่ว่าเหลือแค่40,000เพิ่งมาขับ
อืม
มีแค่40,000
แบบเวลานี้วิ่งได้ถ้าเวลานี้มาวิ่งแล้วโดนปรับนะอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ของที่นี่รู้สึกมันวิ่งวิ่งได้หมดนะ
ต่อแหละ
ของ US ก็รู้สึก
แบบทางหลวงได้ไหม
หมดนะแบบในชีวิตจริงมันก็รู้สึกมันวิ่งได้ตลอดเหมือนกัน
อ่า
น่าจะมีเฉพาะของไทยแล้วมั้งที่มันจำกัดหรือเปล่า
<laughs>
แต่ของเขา
ของ
ไม่
มัน
ไทยมัน
บางประเทศบางประเทศเขามีถนนให้ไงเออบางประเทศเขามีถนนให้อยู่แล้ว
ระบบมันดี เออของเขามี ที่พักมีอะไรแบบเป็นระบบเลยไง
อืมใช่ใช่
เออดีดีดี
ของเราแม่งไม่มีที่จอด
อืม
สิบล้อก็จะง่วงนอนไม่มีที่จอดไงมันก็ฝืนขับไปอย่างนั้นอ่ะ
อะไร ใช่
<laughs> ก็ฝืนขับ
หรือไม่ก็จอดข้างทางแล้วนั่นแหละเออ
เอ
บ้านเราส่วนมากก็ข้างทางไหลทางอะ
ใช่
แต่เมืองนอกเขามีแบบปั๊มรองรับนะ
อืม เฉพาะแบบแม่งแบบรถสิบเฉพาะรถสิบล้ออะไรพวกเนี้ยเออส่วนใหญ่
ก็เป็นไหล ใช่แล้วก็ไหลทางแบบ เป็นมี มันมีของกินด้วยอะไหลทางก็
เออใช่ใช่
ทั้งห้องน้ำของกินอะไรครบครบ
อืม อืม ไหลทางยังมีถ่ายสักอย่าง
ของไทยก็มีไง ไก่ย่างวิเชียรไงข้างทางเยอะ
แน่นอน
เออ
หนูหนูนกหนูนกปิ้ง
เออ
ย่าง
<laughs>
เออ
ๆน้องวัวอย่างเงี้ย
ข้างหน้า ข้างหน้าซ้ายน้องวัว
ใช่
หนังวัว แซ่บแซ่บ
น้องงัวไม่มีงัวไม่มีนะมีแต่วัว
อืม
งัว
โอ้โค้งลึกทั้งโค้งลึก
ลงเนิน
ข้างหน้าโค้งลึกครับโค้งลึก
เนิน
ไป
เออสบายใจแล้ววันนี้หลับได้หลับคาคอมแล้ว
เออ
อืม
เอาว่ะ
ไม่ได้เล่นมาหลายวัน
เปิดติดปุ๊บก็นอนเลยสบายใจแล้ว
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ใช่
ต้องเล่นก่อน
เปิดคอมทิ้งไว้เลยวันนี้
<laughs> ต้องเล่นก่อน
ของคุณวิทย์มีขึ้นเตียงไหม
มีแต่ยังไงผมว่าถ้าเล่น Quick Job อ่ะมันไม่เคยต้องนอนเลยวะ
ใช่มันพอดีเลยนะ
เออ ไปซ้ายครับซ้ายครับ
ใจเย็นคุณวิทย์
เอาเห็นขับมาไม่กล้าออกเลยชนกัน
ขับก็ไม่ค่อยจะตรงขยันแซงด้วย
ไป
ยังจะถามอีกว่าใคร
สายยาวเลยลูกพี่
รอบนี้ได้6,000แสนแล้วรอบนี้เป็นแสนแล้ว
ไม่ถึงของผม เออถึงสิ เออถึง
ผมจะได้ 7,000
101,000
เอาถึง150,000ถึง150,000
อืม เดี๋ยวจัดไอวิโก้
ถึงว่า150,000
ไอ
ผมว่าผมจะเตรียมไว้สักประมาณสัก
ไอวิโก้เอส เว 144,000
แสน 150,000
144,000นี่คือแบบเดิมๆเลยนะไม่มีแต่งเลยเลยนะ
อ๋อ
144,000
เอ้าหมอหนูมาขับรถสิบล้อ
เออ
ทักทายเพื่อนหน่อย แรงไว้ดาบ
ถึงแล้ว
หรือว่าเปลี่ยนใจมาซื้อดาบ
เออ
<laughs> แต่เครื่องมันน้อยแต่ว่า torque มันเยอะ เครื่องมันแรงมาน้อย torque
ต้องลองแล้ว
มหาศาล
ไม่ค่อยมีใครขับต้องลองดู
ใช่ไหม
เออ
แต่ผมชอบแบบรุ่นเก่าอ่ะรุ่นมือสอง หัวมันแบบคลาสสิกดิ เลี้ยวขวาที่ไฟแดงนะครับผม
ไฟแรงนะไฟแรง เลี้ยวได้ไหมไฟแรง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อะ
ต้องติดไฟแดงก่อน
อืม
เออน่าเล่นไว้ดาบ ทอก
จัดแล้วต้องจัดแล้ว
รถอะดีทุกรุ่นนั่นแหละมันอยู่ที่คนขับ
อืม
นั่น โต๊ะตลอดอะเราอะ
จัดไปโคโค่จัดไป
นำพอดี
เออ
คุณโคโค่ไม่เอาไอ้นั่นนะไม่เอางานที่มันแบบส่งด่วนนะ
คุณ มันเลือกยังไงอะ
ส่งด่วนต้องกดไอ้ตรง ตอนที่จะเลือกงานอ่ะกดไอ้ทางซ้ายบนอ่ะมันจะมีให้เลือกโหมด เออแล้วก็เลือกส่งเดือนส่งด่วนหนึ่งอัน แล้วก็เลือก แก้วกับเพชรด้วยถ้าเกิดมันได้นะมันก็จะได้สามอันเลย
ซ้ายโหมดยังไงนะ เอ่อ แบบไหนอะส่งด่วน
ไอ้สามไอ้ลูกศรสามอันน่ะ
อ๋อลูกศรสามอันเหรอ
สามเหลี่ยมอ่ะเออนั่นน่ะส่งด่วน
อ่ะฮะ
ก็ติ๊กให้มันขึ้นมาด้วยแล้วก็ติ๊กไอ้ แก้วติ๊กเพชรด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะได้รางวัลทั้งสามรางวัลเลย
โอ้แต่ มันตังค์น้อยกว่านี้
อ๋อ ได้ประสบการณ์ไง
ตอนนี้เน้นตังค์ <chuckles>
เน้นตังค์ไม่สน
เออ
กูก็บอกเน้น
ตังค์
ประสบการณ์
เออเน้นตังค์ตอนนี้
อืม
โอเคเลิกงานแล้ว
หัวชนหัวชนหัวชน หัวชนหัวชน
โอเคผมเลิกงานละ โอ้ ได้ขับวอลโว่5ไว้ตอนนี้ นานๆจะได้ขับวอลโว่กับเพื่อนเขา
อืม
เออได้7,006เหรียญ ส่งเรือ รถเช่ามา
ปิ้งแล้วก็จอด
โอ้เรือโคตรใหญ่
ส่งงานโบ๊ะ
บ้านคุณวิทย์นี่อยู่แถวสนามแข่งแล้วมัน
เออ
<chuckles> ดีทุกวันเนี่ย
รถมาเยอะ
เออ
บางวันก็แปลกใจ
เออ ผมนี่ได้ยินจนชินแล้ว <chuckles>
มาเยอะมากมีทุกเสียงทุกแบบทุกยี่ห้อมาหมด
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะแบบ